โอเคครับสวัสดีครับ <laughs>
<laughs>
นี่มีอะไรนะ ดิฟคิงแต่ทำไมเขาหน้าเขาแปลก
เออแล้ว
ๆหน้าเขาแปลกๆ
หรือว่าเป็นมุมวายก็เป็นอย่างนั้นวะนะ
<laughs> ก็ในวันนี้นะครับรถที่จะเข้าแข่งขันนะครับก็จะมี Subaru WRX นะแล้วก็มี gt86 แล้วก็มี R34 นะครับแต่ R34 น่าจะแพ้นะก็ไม่ใช่ <laughs> อีกแล้ว
<laughs>
นะครับเดี๋ยวรอบแรกให้ใครนำ
เอามาพี่ตูนนำก่อนไหมพี่ตูนเปิดรอบแรกเลยเนี่ย
พี่ตูนนำเลยไป เดี๋ยวผมอยู่หลังก่อนเหมือนเดิมป่ะ
ขับชิวกันขับชิวกัน
ขับไปเรื่อยๆก่อนนะครับเหมือนเดิม
ทำไมขับชิวกูขับตามภาพไม่ทันแล้วนี่กูปรับเกียร์สี่แล้วเนี่ย
ใช่พี่ก็ขับเกียร์สี่
คือผมวิ่งเกียร์3
โอ้แค่เบรกก็รู้แล้วได้กินแล้วอะ ได้กินคันหน้าชัดเจนอะเห็นป่ะดู
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเอาขึ้นป่าไปแล้ว
ได้อยู่แต่ว่ารถม
รถ ไปเรื่อยๆพี่ใกล้ถึงจุดเริ่มแล้ว
ันแรงอ่ะรถมันแรง
ไปเรื่อยๆก่อนนะครับ
เนินขึ้นเนินเข่าตรงศาลาเมื่อกี้นี่คือกดเร่งเลยนะ ที่เรารีบกดเร่งกันไปหน่อย
3 2 1ไป ทามิยา
ลงนะครับ 34ชนไปแล้วครับ gt86 ชนไปแล้วครับ
ทามิยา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 
เอ้ยโกงดีกว่าเอ้ย
ทามิยาไม่นับนะครับทามิยาไม่นับนะครับปรับแพ้แล้วครับ
ใช้ body รถให้เป็นประโยชน์ครับ
ประตูเป็นรอยหมดแล้วมั้งฮะ
ดิฟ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 โอ้โห โอ้โหทามิยา
เข้าโค้งใน เอ้ย
เอ้ยดิว กำลังจะบอกว่าดิวจะแซงก็รีบแซงเลยแม่งช้าเกิน
เอ้ยเอ้ย34 34ไปผมหลบก่อน
ดี34ไปละ คุณเร่งช้ามากเลย
ไอ้ขับสี่มันต้องโหดหน่อยดิวะสกายไลน์
รถอะโหด
โอ้ ย
พี่
โอ้ยพี่ตูน
ชนดอกเมื่อกี้ ใครเห็นก็ว่าตาย
ใช่
ล้อหาย
พี่ก็รอดอยู่คนเดียวแต่พี่ตูนเด้งมาหา